ทำไมของพี่ใหญ่ขนาดนี้มีตัวช่วยหรือเปล่า
รายการเย็บเก่งซีซั่น2เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัผมโทนี่ต้นครับ
บ สวัสดีครับผมชื่อการ์ดนะครับ หรือบางคนก็เรียกพี่หมีอะเนาะ
พี่การ์ดครับขอถามนิดนึงว่าเท่าที่แบบเห็นมานู่นนี่นั่นในทวิตเตอร์
ครับผม โอเค
<laughs> ทำไมของพี่ใหญ่ขนาดนี้มีตัวช่วยหรือเปล่า
จริงๆอ่ะตัวพี่เองก็ไม่ได้มีตัวช่วยอะไรหรอกแต่ว่าพี่อ่ะเคยได้ยินมาว่าเฮ้ยเขามีตัวช่วยนะ
จริงๆพี่มันมีตัวช่วยคือคนที่แบบอยากใหญ่เชื่อว่าหลายๆคนต้องมีอยากมีขนาดที่ใหญ่แบบพี่ใครก็อยากมี56บวกบวกปะ <laughs> ตัวช่วยของเราคือเป็นสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์กำลังช้างสารพี่เคยได้ยินไหม
เคยสิครับผมโอ้โหแค่ชื่อก็แบบโด่งดัง
กำลังช้างสารนี่มันมี2แบบก็คือแบบน้ำแล้วก็แบบเม็ดแบบน้ำถ้าใครชอบก็คือแบบมันดูดซึมเลยก็กินแบบน้ำแต่คนส่วนใหญ่ก็คือซื้อแบบเม็ดไปเพราะว่ามันพกพาง่ายแต่ทั้ง2แบบก็ดีเหมือนกันเขามีขายมากว่า10 ปีพี่ปลอดภัยแน่นอน 100% คือเป็นแบรนด์ที่ผู้ชายไว้ใจมากที่สุดราคาถูกมากพี่เมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้นะกระปุกหนึ่งเนี่ย350
อืม
บาทถูกมากมีทั้งหมด60 เม็ดสมุนไพรมีทั้งหมด9ชนิดแต่ตัวหลักๆเด่นๆมี4ชนิดพี่กำลังช้างสารกำลังเสือโคร่งกราวเครือแดงกระชายดำพี่4ตัวนี้ก็คือคุ้มแล้วนะใครที่อยากแบบ56บวกบวกไปพี่กัสลองเอาไปกินดูคือมันดีจริงๆ <laughs> คือเวลาทานแล้วเนี่ยพี่มันจะทำให้อึดแล้วก็ทนแข็งแรงมีกิจกรรมได้นานมากยิ่งขึ้นแล้วถ้าสำหรับคนที่ออกกำลังกายมันจะทำให้ออกกำลังกายได้มากขึ้นแล้วก็กล้ามก็จะขึ้นง่ายขึ้นด้วยนะถ้ากินมากกว่า1เดือนทำให้อวัยวะเพศชายใหญ่ขึ้นแน่นอนแบบพี่กัสนะครับว่า6บวกบวก
อยาก up size แต่ต้องเพิ่มไปละ
เดี๋ยวถ้าพี่กินนี่ก็คือ58แล้วนะคือมันเป็นสมุนไพรแน่นอน 100% ไม่ต้องกลัวเรื่องผลข้างเคียงแล้วก็คนที่มีอายุเนี่ยก็กินได้วิธีกินพี่ก็คือง่ายมากกินวันละ4เม็ดเช้า2เย็น2ตอนท้องว่างหรือว่าก่อนอาหารสำหรับแบบน้ำทานวันละ2แก้วเช้า1แก้วเย็น1แก้วนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถซื้อได้ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับระวังของปลอมนะครับต้องซื้อลิงก์ด้านล่างคลิปเท่านั้นนะครับวิธีดูของปลอมคือมันจะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ครับเห็นไหมขูดออกมันก็จะมีบาร์โค้ดนะครับแบบนี้แล้วเราก็สแกนมันก็จะไปที่เว็บลิงก์ banditworld.com นะครับนี่คือของแท้ถ้าของปลอมมันจะเป็นแบรนด์ ITT World อันนั้นคือของปลอมนะครับเช็คดูดีนะครับผมอย่าลืมนะครับกำลังช้างสารบอกเลยว่า56บวกบวกแน่นอนครับผม